สวัสดีจ้า แม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ น้องๆ จ้า มื้อนี้เบิ่งเตรียมเครื่องมา คึดอยากกินแฮง หอยรากนะคะ แล้วเทน้ำออกไปจักส่วนหนึ่งเลยเด้อค่ะ ก็ใส่เครื่องก็มีหอมแดงซอย ตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกซอยจ้ะ ใส่ลงไป โอ้ น้ำลายแตกแฮง เอา เป็นตาแซ่บเนาะ ตากล้องน้ำลายแตก คลุกเคล้า หอมแฮงจ้ะ พอเราใส่เครื่องเข้าไป บีบมะนาวไป ตาแซ่บแฮง น้ำลายแตก เฮ็ดอันนี้บีจั่งซี้ออกพี่น้องจ๋า นี่ก็ได้กินแล้ว บ่ต้องไปแงะมัน ดีจั่งซี้ มันก็ออกแล้ว เออ นี่ อร่อย รากเขาก็กรึบๆ คือเก่าจ้ะ อารมณ์ประมาณแบบว่า กินยำหอยดองไหมคะ เธอต้องยำแบบนี้ อร่อยมากเลย ยำเครื่องเข้าไปอีก แซ่บจ้ะ กินกับข้าว น้ำยำแซ่บแฮง กินกับข้าว บ่ผิดหวังหรอกบัดทีนี้ คือเราไม่รู้ว่ามันกินยังไง กินแบบไหนถึงอร่อย เฮาก็เห็นเขารีวิว คือแซ่บปานนั้น ฉันกินฉันคือแซ่บธรรมดา เอามายำกินนี่เอง เลิศ กับแกล้มชิ้นดี ขอคารวะ ส่วนตัวชอบกินตรงตัวหอยมันมากกว่าค่ะ บางท่านเขาก็ชอบกินตรงรากมัน รากมันก็มีความกรอบ กรอบกระด้างไหมคะ นะ แซ่บค่ะ ของกินบางอย่างเราต้อง อย่างที่เพิ่นว่าแหละเนาะค่ะพี่น้องคะ มันต้องรู้จักวิธีกิน ถ้าเรารู้จักวิธีกิน มันก็จะอร่อย นี่ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตักเครื่องยำเรานะคะ น้ำยำราดไปด้วย ปกติน้ำยำเขามันจะออกความเค็มนะคะ เค็มเลยแหละ แต่ว่าพอเราบีบมะนาวใส่แล้วใส่เครื่อง ไม่มีความเค็มเลย มันแปลกมาก แล้วมันอร่อยหอม ขึ้นฮูดังห่วยๆ เอา นี่ค่ะ มันต้องอย่างนี้ ตักเครื่องยำเรา น้ำดองที่เรายำใส่บีบมะนาว น้ำลายแตก อร่อยมาก พี่น้องทางใต้จะรู้ค่ะ ว่าหอยรากอะ หอยปากเป็ดมันทำกินยังไงถึงอร่อย พี่น้องทางใต้เพิ่นแนะนำเนี่ยค่ะ เอามายำ ได้คนละฟิลเลยกับตอนที่กินครั้งแรกนะคะ จัดเด้อพี่น้องเด้อ ใครเคยลองกินแล้วเหมือนอิหล่าพากินนะคะ ครั้งแรกนี่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เราจะมีความรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเท่าไหร่ คือมันไม่สุดอะ อร่อยแต่มันไม่สุดอะ มันไม่ฟิน กินแล้วมันมีความรู้สึกเค็ม เพราะว่ามันเป็นการดองนะคะ พี่น้องคะ วันนี้เลยเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นแนะนำมาให้ทำเป็นแบบยำนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะพี่น้อง บีบแค่บักนาวใส่แล้วก็ซอยพริกหอมแดงเข้าไปพี่น้องคะ เท่านั้นเลย ตามในคลิปเลย หอมหอมเลยที่สำคัญไม่มีความเค็มเลย อร่อยมาก พี่น้อง กับแกล้มชิ้นดี เอาว่าเราน้ำลายแตก จัดนำกันเลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า